สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ice craft เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมา ในส่วนทางการสอน เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมโดยที่เราจะมาในส่วนทาง Roblox ก่อนนะฮะชาว Minecraft ไม่ต้องเสียใจนะผมอธิบายเกี่ยวกับการเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ของ Blox Fruits เนี่ย มันจะมีทั้งหมดมันจะมีเราอธิบายเกี่ยวกับเกม Blox Fruits ก่อนเกม Blox Fruits จะมีทั้งโลก1โลก2แล้วก็โลก3ใช่ไหมฮะ สมมติว่าเรา อยากที่จะหาเซิร์ฟเวอร์โลก2นะครับผมอยากหาเซิร์ฟเวอร์โลก2เราก็แค่ทำการที่จะ หาเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเวลาเราเข้าไปเนี่ยคนมันเยอะแฮะแต่เราอยากแบบเราอยากอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวอะหาเซิร์ฟคนที่มันน้อยๆนะครับผมวิธีนะครับผมง่ายๆนะครับผมให้ทุกคนนะครับไปที่ Google นะครับผมBTR Roblox นั่นเองนะครับผม แล้วก็กดเข้ามาที่ BTR อันแรกนะครับผม Making Roblox Better นะครับผมก็จะเป็นในหน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็แค่ทำการกด ตอนแรกนะครับผมมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ครับผมตอนแรกเนี่ยจะขึ้นคำว่าเพิ่มนะครับผมแบบนี้นะครับเราก็ทำการกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กด add นะครับ แล้วก็รอนะผมกำลังตรวจสอบนะครับผมพอมาโหลดอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะโหลดเข้าเครื่องเราไปเรียบร้อยนี่ก็คือ เสร็จแล้วนะผมคือ BTR Roblox นั่นเองครับซึ่ง BTR Roblox เนี่ยมันช่วยยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรายกตัวอย่างเกม Driving Simulator แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ พอเราเลื่อนลงมาเนี่ยจะไม่เหมือนของทั่วไปนะมันจะมีปุ่ม Home แล้วก็มีพวกแถบด้านซ้ายมือที่เราไม่ต้องไปกดขีด3ขีดเหมือน Roblox แต่ก่อนนี่เองนะครับผม เราก็เลื่อนลงมาครับผมมันจะมี ทางด้านล่างนะครับผมให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นเพจเนาะแต่ก่อนเนี่ยเราต้องไปแบบเลื่อนหาเองนะมันจะไม่ให้มีให้พิมพ์แบบนี้นะต้องคลิกคลิกคลิกเลื่อนเนาะแบบ เพราะน่ะมันจะหาเซิร์ฟได้น้อยหรือมากแค่ไหนนะอยู่ที่จำนวนคนด้วย แต่อันนี้นะเราสามารถพิมพ์ได้สมมติเราอยากเอาแบบ เซิร์ฟเวอร์หน้าที่4แล้วก็พิมพ์มา4นะครับ enter แล้วก็นี่ครับผมหรือเราจะกดแบบนี้ก็ได้นะครับ หาเซิร์ฟเอานะครับผมแบบนี้เลยแล้วเราก็กดเท่านั้นพอเราเจอคนแล้วเราก็กดจอย นะฮะประมาณนี้เนาะและส่วนของทางการหาเซิร์ฟเวอร์ แบบคนที่น้อยๆแต่มัน อยู่ในโลก2ของ Blox Fruits นะครับ ผมได้ทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไม่ใช่ลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์ Roblox ของ Blox Fruits ไว้ให้เรียบร้อยแล้วช่วงอาจจะงงนะฮะทำไมผมถึงทิ้งลิงก์ไว้ให้ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับผม Blox Fruits เนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตนะผม Blox Fruits ธรรมดานะฮะมันจะเป็นในหน้าของแบบนี้นะฮะ หน้าของ Blox Fruits แบบนี้จะเป็นในหน้าของ Blox Fruits แบบนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปนะผมมันก็จะเข้า เซิร์ฟให้นะครับผมแต่ถ้าทุกคนสังเกตนะครับพอสมมติเรากดเข้าไปในหน้าเซิร์ฟหลักแบบนี้เนี่ย มันจะไป เด้งในเกมโลกหนึ่งก่อนนะครับหลังจากนั้นอ่ะมันถึงจะเปลี่ยนทำการโหลด และพาเราเข้าไปในโลก2นะฮะซึ่งหน้านั้นอ่ะมันคือการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ที่ผมจะอธิบายสั้นๆเนี่ยก็คือ Roblox เนี่ยโลก1โลก2และโลก3เนี่ยมันไม่ได้อยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับผมเอาง่ายคือมัน อยู่คนละเซิร์ฟนะครับผมซึ่งอันนี้คือหลัก นี่คือทุกคนจะเคยเห็นกันนะแต่มันมีครับผมอันนี้ก็ซึ่งก็คืออันนี้นะครับผม ผมรอโหลดไปนึงนะมันคือส่วนของทาง เซิร์ฟเวอร์ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นของโลก2ฮะถ้าทุกคนสังเกตนะครับผมที่จะรู้ได้ไงว่าเป็นโลก2เพราะว่ามันไม่มีการกดไลค์เห็นไหม กดไลค์นะครับแต่ มีคนที่อยู่ในนี้ทั้งหมด 1.1B นะครับผมแล้วก็ plus ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ชอบ Active นะครับผม100,000 คนก็คือ Active เนี่ยก็คือคนที่อยู่ในโลก2นะครับผม100,000 คนนั่นเองนะครับผมส่วนโลก1เนี่ย ก็ จะมีมากเท่าไหร่ก็เราก็ต้องไปย้อนดูนะครับ ซึ่งฮะซึ่งถ้าเราจะเข้าโลก2เนี่ยเราก็ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผมแล้วก็สมมติว่ามันมี900เพจเราก็ทำการเลือกเอาสัก500ก็ได้ครับผม เป็น500นะซึ่งไอ้ตรงเพจตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นแค่เฉพาะในส่วนของทาง โลก2เท่านั้นนะฮะถ้าเราอยากได้โลก3ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วโลก3นะผม อันนี้คือโลก2นะทุกคนจำไว้นะครับผมโลก2จะมีแค่ visit ครับผม 1.1 นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปเบียดดูนะครับ มันก็จะกลายเป็นส่วนของทางด้าน อัปเดต Blox Fruits เหมือนกันนะครับผมแต่กดไลค์เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับผมถ้าทุกคนสังเกตนะกดไลค์มันจะมีแค่0นะครับผมแล้วก็นี่ครับเห็นไหมเหลือ 214.7 M นะครับผมจาก 1.1B Active 100,000 คนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของทางโลก3แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะ เป็นไปสัก350ก็ได้ นี่นะอันนี้ก็โลก3แต่ละเซิร์ฟก็จะมีจำนวน4คนอะไรครับผม4คน of 12 people นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟแต่เซิร์ฟก็จะเต็มทั้งหมด12คนนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เซิร์ฟนี้มีอยู่4คนอะไรประมาณนี้ นะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของทางการเข้า หรือการหาเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนน้อยของแต่ละโลก1โลก2โลก3ในเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับผม ถ้าใครสับสนก็ลองไปย้อนดูได้นะครับผมอธิบายไว้เรียบร้อยแล้ว ผมเข้าให้ดูแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อใครบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่น่าใช่นะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของทาง โลก3นะครับผมแต่ โลก2นะครับผมเราก็ทำการเลือกหาเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผม หาเซิร์ฟเวอร์เลยแล้วก็7เอาสักหน้าเพจที่500ไม่เกินแล้วก็ลดไป400อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้มี2คนนะเราก็ทำการกดจอยเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งผมจะขออธิบายก่อนนะครับผมอย่างแรกนะที่คนควรรู้นั่นก็คือ ถ้าทุกคนไม่ได้ไปโลก2ก่อนนะผมมันจะไม่สามารถเข้าได้นั่นเองนะผมอย่างเมื่อกี้นะผมเลือกโลกเซิร์ฟเวอร์โลก2ครับเห็นไหมว่ามันจะ มาที่โลก1แทนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการไปโลก2เองเราก็ต้องทำการ ให้เวลมันถึงแล้วก็ทำการเข้าโลก แบบนี้นะครับมันก็จะ teleport เราไปให้เนาะ ส่วนการเลือกเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนเดิมเลยครับผมมันก็เข้าแล้วเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะฮะ จะมาประมาณนี้นะครับผมเรื่องคร่าวๆนะครับผมสำหรับ การหาเซิร์ฟเวอร์ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมถ้าใครสับสนก็ ย้อนแล้วก็ลองไปดูใหม่ได้นะฮะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับ